สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ 5 เกมมือถือต้องเล่นประจำสัปดาห์ อาทิตย์นี้เกมมือถือส่วนใหญ่จะเน้นเปิดลงทะเบียน ไม่เน้นเปิดให้บริการทำให้เกมเปิดใหม่มีน้อยชนิดที่ว่าเงียบเหงาแบบจัดๆแต่ในที่สุดผมก็สามารถรวมเกมใหม่งานดี มาให้เพื่อนๆได้ไปเล่นกันจนได้ จะมีเกมอะไรบ้าง และงานดีแค่ไหนกันนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เกมแรกขอเปิดด้วยเกมแนว MMO งานดีกันก่อนเลยละกันกับ Ys 6 Mobile VNG เป็นเกมแนว MMORPG ที่เราจะได้ออกผจญภัยร่วมไปกับเอโดและผองเพื่อน เพื่อกำจัดเหล่ามอนสเตอร์สุดร้ายกาจและนำสันติสุขกลับคืนมาสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์คานัน เป็นเกมมือถือที่ได้นำเกมคอนโซลระดับตำนานอย่าง Ys 6 The Ark of Napishtim มาสร้างใหม่ เป็นเกมมือถือสุดงานดีที่ปังกว่าเดิมทั้งกราฟิกและ gameplay ครับ ไฮไลท์หลักของเกมนี้คืองานภาพกราฟิกนี่แหละ กราฟิกของเกมนี้เป็น3มิติสไตล์อนิเมะเต็มรูปแบบที่ได้เนรมิตโลกของ Ys ภาคที่ 6 ขึ้นมาใหม่ ให้มีความสวยงามมากขึ้นในทุกๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นตัวละคร สถานที่สำคัญ interface และฉาก cutscene ต่างๆ ล้วนทำออกมาได้ดีมากๆ ส่วนฉากต่อสู้ก็มีความลื่นไหล และมีความอลังการสูงจากเอฟเฟกต์การโจมตีต่างๆ สรุปโดยรวมเลยก็คือ เกมนี้กราฟิกงานดี ไม่มีผิดหวังแน่นอน ถ้าได้มาลองเล่นครับ สายอาชีพหลักของเกมนี้จะมีทั้งหมด 4 สาย คือ Warrior Mage Ranger และ Assassin ซึ่งแต่ละสายจะสามารถเปลี่ยนอาชีพไปได้อีก 2 คลาส จึงทำให้เกมนี้มีสายอาชีพที่แตกต่างกันถึง 8 คลาสเลยทีเดียว แน่นอนว่าแต่ละคลาสจะมีแนวการเล่นและความสนุกที่แตกต่างกัน อยากเล่นคลาสไหนเป็นพิเศษก็เลือกสายอาชีพนั้นแล้วเข้าไปเล่นกันเลยครับ gameplay หลักคือการทำ quest และกำจัด monster ใน dungeon ไปเรื่อยๆ พอเลเวลไม่พอก็ไปลงเล่นกิจกรรมต่างๆ ภายในเกมเพื่ออัพเลเวลและหาไอเทมต่างๆ มาอัปเกรดตัวละครเพื่อเพิ่มค่าพลังให้สูงขึ้น ซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่ตัวเกมจะบังคับให้เราตั้งปาร์ตี้ถึงจะเล่นได้ จะชวนเพื่อนสนิทมาเข้าปาร์ตี้ร่วมกัน หรือหาเพื่อนใหม่มาลง dungeon ไปด้วยกันก็ได้นะครับ ตามสะดวก อีกหนึ่งระบบที่ถือเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยก็คือ ระบบสานสัมพันธ์กับตัวละครจากซีรีส์ Ys เพราะเราจะต้องพูดคุยกับพวกเขาเพื่อเรียนรู้วิถีชีวิต พร้อมทั้งถามถึงสิ่งที่ชอบ เพื่อที่จะได้ไปตามหามามอบเป็นของขวัญ โดยเมื่อความสัมพันธ์เพิ่มขึ้น เราก็จะได้รับค่า status และไอเทมต่างๆ มาใช้งานเป็นการตอบแทน ชื่นชอบตัวละครไหน ก็อย่าลืมไปเพิ่มความสัมพันธ์เอาไว้นะครับ ในเกมยังมีระบบที่น่าสนใจอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น dungeon สุดโหดที่มีของรางวัลสุดแจ่มรอเราอยู่ arena จัดทีมตัวละคร สัตว์เลี้ยง และฮีโร่เข้าปะทะกับผู้เล่นคนอื่น ตลาด trade สำหรับซื้อขายไอเทมภายในเกมด้วยสกุลเงินเฉพาะ และระบบอื่นๆอีกมากมาย ที่จะค่อยๆ ปลดล็อกออกมาให้เราได้เล่นกัน ถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาเกมแนว MMO จากซีรีส์ระดับตำนานเล่นอยู่ ผมขอแนะนำเกมนี้เลยครับ งานดีใช้ได้เลยแหละนะ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 2 เรามาเล่นเกมแนววางแผนงานดีกันต่อกับ Dislyte เป็นเกมแนว Turn-Based RPG ที่เราจะได้ร่วมเดินทางไปกับเหล่า Esper ผู้มีพลังแห่งเทพกรนำออกกำจัดเหล่าศัตรูใน dungeon ให้สิ้นซาก เป็นเกมที่ภาพสวย ระบบดี เนื้อเรื่องแจ่ม มีอะไรให้ทำเยอะ และเสียงเพลงแจ่มมากๆเลยล่ะครับ จะแจ่มมากแค่ไหนกันนั้น เราไปดูกัน ไฮไลท์ของเกมนี้คือธีมนี่แหละครับ โดยธีมของเกมนี้จะเป็นโลกแห่งแสงสีเสียงในอนาคต ที่พลังของเหล่าเทพเจ้าในตำนานได้มาสิงสถิตอยู่ในตัวมนุษย์ เกิดเป็น Esper พลังเทพเจ้าสุดไฮเทคที่มีความทันสมัยกว่าในตำนาน อีกทั้งตัวเกมยังมาพร้อมกับเสียงเพลงในสไตล์ฟังก์สุดไพเราะ ที่จะทำให้เราอินกับธีมของเกมนี้ได้มากขึ้นอีก ถือเป็นธีมสุดแหวกแนวที่บอกเลยว่าลงตัวและผมชอบมากครับ gameplay หลักจะเป็นการจัดทีมพร้อมทั้งอัปเกรด Esper ให้แกร่ง เพื่อเข้าปะทะกับ monster ต่างๆใน dungeon แล้วกำจัดพวกมันลงให้ได้ อาจจะดูเหมือนเกมแนววางแผนสลับ turn เล่นง่ายทั่วไป แต่แท้จริงแล้วเราจำเป็นต้องคำนึงถึงเรื่องธาตุและความไวของ Esper ด้วยนะครับ เพราะถ้าธาตุเราได้เปรียบและทีมไวมากพอ เราก็จะสามารถเอาชนะ monster ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โหมดเด็ดของเกมนี้ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการประกวด DJ ซึ่งเป็นโหมดที่เราจะต้องเล่นแผ่นเสียงให้ตรงกับคีย์ที่กำหนด เพื่อสะสมคะแนนให้ครบแล้วรับรางวัลมา ความเด็ดคือแผ่นเสียงแต่ละแผ่นจะแฝงเรื่องราวชีวิตของ Esper แต่ละคนเอาไว้ด้วย ซึ่งความรู้สึกของ Esper เหล่านั้นจะถูกแสดงออกมาผ่านเสียงดนตรีในแผ่นเสียงของพวกเขา ถือเป็นโหมดเด็ดที่เราสามารถมาเล่นเพื่อฆ่าเวลาและเรียนรู้ชีวิตของพวก Esper เพิ่มเติมได้นะครับ จะได้อินกับเกมมากขึ้นไปอีกยังไงล่ะ ในเกมยังมีระบบอื่นๆที่น่าสนใจอีก ไม่ว่าจะเป็นระบบ relic ที่มีชุดเซตหลากหลาย ซึ่งจะส่งผลต่อความเก่งของ Esper ที่สวมใส่ dungeon Miracle จำนวนมากที่รอให้เราเข้าไปลุยกันอยู่ และ quest guide จำนวนมหาศาลที่จะช่วยแนะนำเราในเรื่องต่างๆ พร้อมทั้งมอบไอเทมแบบจัดเต็มให้กับเรา ถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาเกมแนววางแผนที่มีภาพสุดสวยงาม และมีธีมสุดแหวกแนวอยู่แล้วล่ะก็ เกมนี้โหลดมาเล่นให้ไวเลยครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 3 เรามาเล่นเกมแนว Idle สบายๆกันบ้างดีกว่ากับ Slime Hunter Idle Warrior เป็นเกมแนว Idle RPG ที่เราจะได้รับบทเป็นนักรบหน้าใหม่ ออกผจญภัยไปใน dungeon เพื่อฝึกฝนและฟาร์มไอเทมมาอัปเกรดตัวละครให้แข็งแกร่งแบบไร้ที่สิ้นสุด เป็นเกมที่เล่นง่ายและเล่นเพลินจัดชนิดที่ว่านั่งจิ้มจอได้ทั้งวันแบบไม่มีเบื่อเลยล่ะครับ ไฮไลท์ของเกมนี้คือ gameplay ที่ชิลและเพลินกันแบบสุดขีดนี่แหละครับ เพราะในการตะลุย dungeon นั้น นักรบของเราจะตะลุยฟันดะและใช้ skill ไปเองโดยอัตโนมัติ ตัวเรามีหน้าที่แค่คอยอัปเกรดตัวละครให้เทพ และทำ quest ไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง ซึ่งความเพลินหลักๆ จะอยู่ตรง quest นี่แหละ เพราะ quest มันง่ายมาก แค่จิ้มจิ้มนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว แถมยังมีเยอะมากชนิดที่ว่านั่งกดเป็นชั่วโมงก็ไม่หมด ถ้าว่างนี่บอกเลยว่านั่งจิ้มเพลินจนลืมเวลาครับ skin ของเกมนี้นอกจากจะน่ารักแบบสุดขั้วแล้ว มันยังจะช่วยเพิ่มค่า status และมอบ ability ให้กับตัวละครของเราอีกด้วย ซึ่ง skin ของเกมนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยทำให้ตัวละครของเราเทพขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยแหละนะ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือค่า status และ ability ของ skin ทุกแบบที่เรามี จะแสดงผลตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่ได้สวมใส่มันก็ตาม จึงหมดกังวล เรื่องจะต้องมานั่งใส่ skin ตามเอฟเฟกต์ไปได้เลย อยากใส่อะไรก็ใส่ จะสลับ skin ทุกนาทียังได้เลย ระบบการเล่นอื่นๆในเกมก็จะเหมือนเกมแนว Idle ทั่วไป คือเน้นไปที่การอัพค่า status ต่างๆ และคอยสร้างพร้อมอัปเกรดอุปกรณ์ เพื่อทำให้ตัวละครของเรานั้นแกร่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างช้าๆ พอเริ่มเทพก็ค่อยไปลงท้าดวลใน dungeon สุดโหดหิน เพื่อรับไอเทมเทพๆมาใช้งานต่อไป ถ้ากำลังตามหาเกมแนว Idle ภาพน่ารักน่ารักที่เล่นเพลินแบบสุดขั้วเล่นอยู่ ผมขอแนะนำเกมนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 4 เรามาเล่นเกมเศรษฐีแบบกวนๆกันบ้างดีกว่ากับ Richman Fight เป็นเกมเศรษฐีที่ถูกปรับรูปแบบการเล่นใหม่ ให้พวกเราหันมาใช้การ์ดอาวุธก่อกวน และกำจัดฝ่ายตรงข้ามบนสนามแทน เป็นเกมที่เล่นเพลิน และใช้ค่าเวลาได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ gameplay หลักคือเราจะต้องเลือกใช้การ์ดอาวุธเพื่อลดพลังชีวิตของคู่แข่งให้ได้มากที่สุด พร้อมกันนั้นเราก็จะต้องเลือกใช้การ์ดสนับสนุนต่างๆ เพื่อทำให้เราไปตกอยู่บนช่องที่ต้องการเพื่อชิงความได้เปรียบ บอกก่อนเลยว่าเกมนี้นั้นเน้นเล่นปั่นกันล้วนๆ ลืมไปได้เลยเรื่องซื้อบ้านและแลนด์มาร์คเพื่อหาเงิน ใช้การ์ดโจมตีใส่กันมันๆก็พอครับสำหรับเกมนี้ เหล่าตัวละครจากเกมเศรษฐีดั้งเดิมยกขบวนกันมาครบ นอกจากนี้ยังมีการ์ดอีกมากมายให้เราใช้งาน ซึ่งจะค่อยๆปลดล็อกออกมาให้เราเล่นกัน เมื่อเราเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆกำลังตามหาเกมเล่นฮาๆปั่นๆ ไม่ต้องคิดอะไรให้มากความแล้วล่ะก็ ผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์ครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะจริงๆ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ 5 เรามาปิดกันด้วยเกมแนววางแผนสงครามอวกาศกันดีกว่า กับเกม Nova Iron Galaxy เป็นเกมแนว Real Time Strategy ที่เราจะต้องพัฒนาฐานทัพ และสร้างกองบินอวกาศของตนเองขึ้นมา เพื่อกำจัดเหล่าสลัดอวกาศ พร้อมทั้งออกตามหาไอเทมสุด rare มาใช้งาน เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมว่าภาพสวย และเล่นเพลินมากพอตัวเลยครับ Gameplay หลักคือเราจะต้องออกตามหาแบบแปลนและชิ้นส่วนของยานรบมาซะก่อน โดยเราจะต้องรวมชิ้นส่วนต่างๆที่ยานรบต้องการเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้เป็นยานรบออกมา จากนั้นเราจะต้องสร้างยานรบขึ้นมาหลายๆลำ เพื่อสร้างกองยานสุดเทพที่ไม่ว่าศัตรูหน้าไหนก็ไม่มีทางเอาลงขึ้นมา พอได้กองยานมาแล้ว เราก็จะต้องออกไปทำภารกิจต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายมาให้สำเร็จ ยกตัวอย่างเช่น การออกเดินทางไปกำจัดสลัดอวกาศ หรือฟาร์มทรัพยากรที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศเป็นต้น ซึ่งจะเลือกทำภารกิจตามใจ หรือจะทำตามไกด์ของเกมก็ได้ แต่แนะนำให้ทำตามไกด์เพื่อรับไอเทมมาใช้เพิ่มเติมนะครับ ในเกมยังมีระบบที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ ซึ่งถ้าพูดกันรวมๆแล้ว เกมนี้เป็นเกมแนวสร้างกองเรือลุยสงครามอวกาศที่ผมว่าภาพสวยและเล่นเพลินมากพอตัว ถึงการต่อสู้อาจจะดูไม่ค่อยอลังการมากในช่วงแรก แต่บอกเลยว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆ จนมีกองเรือเยอะๆ แล้วก็มันน่าจะมันขึ้นหลายเท่าตัวเลยล่ะครับ ถ้ากำลังตามหาเกมแนววางแผนกองเรืออวกาศสู้กันอยู่ ลองมาเล่นเกมนี้ได้นะ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ และนี่ก็คือ 5 เกมมือถือต้องเล่นประจำสัปดาห์นี้นะครับ ทั้ง 5 เกมถือว่างานดีทีเดียว ทั้งกราฟิกและ gameplay ซึ่งมีทั้งแบบเล่นจริงจัง ไปจนถึงเล่นชิลฆ่าเวลากันเลย ชอบเกมไหนเป็นพิเศษก็ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันด้วยนะ อย่าลืมนะว่าเล่นไปด้วยกันสนุกกว่าเล่นคนเดียวแบบเหงาๆนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ